สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูปอยใน EP ที่ 129 นะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ 78 นะคะ หน้า 78 นะคะ ผันเสียงคำประสมสระอา มีตัวสะกด แต่ว่าคำคำนั้นจะขึ้นต้นด้วยอักษรกลางนะคะ อักษรกลางก็คือที่เราท่องไว้ก็คือ ไก่ แจ้ ดิ้น ตาย บน ปาก โอ่ง นะคะ มีเขายกคำมานะ ดูตัวพยัญชนะต้นนะคะ ตัวหน้าสุดเราเรียกว่าพยัญชนะต้นนะ อันนี้เขายกตัวอย่างมาก็คือมีกอ ไก่ ดอเด็ก ปอปลา และบอใบไม้นะคะ เรามาหัดผันเสียงก่อนนะคะ ผันเสียงคำเนาะ เรามาดูตรงช่องนะคะ อันนี้เขากำหนดไว้ก็คือเอาเสียงของมันนะคะ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา อักษรกลางเนี่ยผันได้ทั้งหมด 5 เสียงเลยนะคะ แต่มีรูปวรรณยุกต์อยู่ทั้งหมด 4 รูปนะคะ รูปสามัญมันไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เอามาเริ่มกันเลยนะ กออางอกลาง กออางอกลาง กลางเอกกาง กออางอกลาง กลางโทก้าง กออางอกลาง กลางตีกาง กออางอกลาง กลางจัตวากาง กาง กาง ก้าง กาง กาง ดออามอดาม ดออามอดาม ดามเอกดาม ดออามอดาม ดามโทด้าม ดออามอดาม ดามตีดาม ดออามอดาม ดามจัตวาดาม ผันเสียงนะคะ ดาม ดาม ด้าม ดาม ดาม ปออายอปาย ปออายอปาย ปายเอกปาย ปออายอปาย ปายโทป้าย ปออายอปาย ปายตีปาย ปออายอปาย ปายจัตวาปาย ผันเสียงนะคะ ปาย ป่าย ป้าย ปาย ป๋าย บออานอบาน บออานอบาน บานเอกบาน บออานอบาน บานโทบ้าน บออานอบาน บานตีบาน บออานอบาน บานจัตวาบาน บาน บาน บ้าน บาน บาน มาดูด้านข้างนี้ก่อนนะคะ กออางอกลาง กออางอกลาง กลางโทก้าง บออานอบาน ดอกไม้บานเนี่ย บออานอบาน บานโทบ้าน บางคำที่ผันมาแล้วจะมีความหมาย และในบางคำผันมาแล้วไม่มีความหมายนะคะ แต่ให้เกิดเสียงนะคะ มาดูด้านล่างนะคะ หัดอ่านให้คล่องก่อน หัดอ่านให้คล่องเราขอเน้นย้ำการสะกดก่อนนะ เมื่อเด็กๆสะกดจนคล่องแล้ว เด็กๆจะจำได้ว่าคำคำนั้นอ่านอย่างไรนะคะมาเริ่มก่อนกออามอกามกามโทก้าม ปออูปูก้ามปู กออามอกามกามโทก้ามปออูปูก้ามปูสออามอสามดออามอดามดามโทด้าม สามด้ามสออามอสามดออามอดามดามโทด้ามสามด้ามปากกาเรียกด้ามนะคะเป็นลักษณะนามของปากกาถ้าเป็นดินสอนะคะเป็นดินสอใช้ลักษณะนามก็คือแท่ง นะคะต่อไปออางออางอางเอกอ่าง นออำนำนำโทน้ำ อ่างน้ำออางออางอางเอกอ่างนออำนำนำโทน้ำอ่างน้ำชออูชูปออายอปายปายโทป้าย ชูป้ายชออูชูปออายอปายปายโทป้ายชูป้ายดออายอดายดายโทได้ดออายอดายดายโทได้ กออาวอกาวกาวโทก้าวยออาวอยาวก้าวยาว ถ้าคำว่าก้าวเท้าเราไม่ใช่สระเอานะลูกใช้สระอานะคะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดและใส่วรรณยุกต์โทนะ ก้าวยาวนะคะกออาวอกาวกาวโทก้าวยออาวอยาวก้าวยาว มออีมีกออานอการการโทก้าน มีก้านมออีมีกออานอการการโทก้านมีก้าน คออาคาคาเอกค่า คออาคาคาเอกค่า จออางอจางจางโทจ้าง ค่าจ้างคออาคาคาเอกค่าจออางอจางจางโทจ้างค่าจ้างชอไอชัยชัยโทใช้ จออายอจายจายเอกจ่ายใช้จ่ายชอไอชัยชัยโทใช้ จออายอจายจายเอกจ่ายใช้จ่าย ต่อไปนะคะเป็นหน้า79นะคะหน้า79ด้านล่างนี้ และด้านบนนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกสะกดก่อนนะคะก่อนที่เราจะหัดคัดลายมือเนาะ กออางอกางกางโทก้าง กออางอกางกางโทก้างจออางอจางจางโทจ้างจออางอจางจางโทจ้างบออานอบานบานโทบ้าน บออานอบานบานโทบ้านดออานอดานดานโทด้านดออานอดานดานโทด้านปออายอปายปายโทป้าย ปออายอปายปายโทป้ายดออายอดายดายโทได้ดออายอดายดายโทได้ ออาวออาวอาวเอกอาว ออาวออาวอาวเอกอาว ปออาวอปาวปาวเอกปาว ปออาวอปาวปาวเอกปาว กออามอกามกามโทก้ามกออามอกามกามโทก้ามดออามอดามดามโทด้ามดออามอดามดามโทด้าม อ่างน้ำใช้จ่าย รออะบอรับ จออางอจางจางโทจ้างรับจ้างรออะบอรับ จออางอจางจางโทจ้าง รับจ้าง กออางอกางกางโทก้าง ปอลออาปลาปอกับลอนี่เป็นพยัญชนะต้นทั้งสองตัวนะคะรอลิงรอเรือมาควบนะคะคำนี้ใช้ลอลิงมาควบกับ ปอปานะคะถือว่าเป็นพยัญชนะต้นทั้งสองตัวเลยทั้งปอปาและลอลิงนะคะ กล้างปลา กออางอกางกางโทก้างปอลออาปลาก้างปลา นอไอใน คำว่าใน ในบ้านใน รถในกระเป๋าใช้ออกเสียงสระไอแต่ว่าใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ บออานอบานบานโทบ้านในบ้านนอไอในบออานอบานบานโทบ้านในบ้านดออานอดานดานโทด้าน นออีนีนีโทนี้ ด้านนี้ดออานอดานดานโทด้านนออีนีนีโทนี้ด้านนี้ชออูชูปออายอปายปายโทป้าย ชูป้ายชออูชูปออายอปายปายโทป้ายชูป้ายดออายอดายดายโทได้ ขออาวอขาวได้ขาวดออายอดายดายโทได้ขออาวอขาวได้ขาวสออีสีสีเอกสีดออามอดามดามโทด้ามสี่ด้ามสออีสีสีเอกสีดออามอดามดามโทด้ามสี่ด้ามกออามอกามกามโทก้ามกออามอกามกามโทก้ามปออูปูก้ามปูกออามอกามกามโทก้ามปออูปูก้ามปู กรออะกระกอกับรอควบกันนะคะเมื่อกี้ปอกับรอใช่ไหมลอลิงอันนี้รอเรือมาควบกับกอไก่นะคะ เป็นพยัญชนะต้นทั้งสองตัวเลยนะ กรออะกระตออายอตายตายเอกตายกระตาย กรออะกระตออายอตายตายเอกตายกระตาย จออายอจายจายเอกจ่ายมออามา จ่ายมาจออายอจายจายเอกจ่ายมออามา จ่ายมา แล้วเด็กๆขัดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหน้าที่ 80 นะคะ หน้าที่ 80 ด้านบนนะคะ ดูคำที่กำหนดให้ คือกำหนดไว้ในช่องสี่เหลี่ยมฟ้านี้นะคะ แล้วเติมตัวอักษรที่ถูกต้องลงในช่องว่าง เห็นไหมมันหายไปใช่ไหมคะ มีคำว่าอะไรบ้าง ได้ ก้ามปู ก้าน สามด้าม ค่าจ้าง ชูป้าย และเด็กๆเติม 6 ข้อนี้นะคะ ด้านล่างคิดได้เขียนเป็นเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องอันนี้จะแยกซ้ายกับขวานะคะ เราไม่เอามาปนกันนะ ด้านซ้ายมือนี้จะเป็น 5 ข้อด้านหน้านะคะ และแถบคำด้านบนขวามือก็อยู่ทางส่วน5 ข้อด้านล่างนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกทำนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านแต่ให้ฝึกทั้งอ่านและทบทวนกับผู้ปกครองนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ